อีกหนึ่งคนที่ร่วงรู้ในความลับนี้ นี่คือพระเอกหน้าโฟกัส พระเอกธีรวัฒน์ พึ่งอำนาจครับ รับบทโดยขุนพลมังนารา
เหมือนถูกเขาทิ้งกระชาก คงเหลือเพียงซากอักเสบ เราเป็นรักเก่าเฝ้า เก็บ เหมือนน้ำที่เหน็บ คอยเหนียว จะเก็บซากรักเศร้า ไว้เป็น สำเนา โรเนียว ฉันทา กฎเหล็กขององค์ข้าเหนือหัวบาสลง ทหารทุกคนโลกย่อมรู้ดี ข้อที่หนึ่งลบแล้วห้ามแพ้ ข้อที่สองห้ามมีลูกมีเมีย ข้อที่สาม หากใครยุ่งเกี่ยวกับพระคณิษฐาศรีจันทรา จะต้องมีโทษถึงประหารชีวิต ด้วยสัจจวาจาของข้า มังนารา ไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน ตอนนี้รามินทำผิด เอาล่ะ เราจะเก็บความลับนี้ไว้กับตัวเรา เราจะไม่ยอมให้ทั้งคู่ต้องเดือดร้อนเพราะเราเป็นแน่
แต่นี่คือปฏิบัติการ